ต้องการเปลี่ยนชื่อ ไอ จี ไม่ต้องเปลี่ยนในแอปก็สามารถทำได้ เปลี่ยนข้อมูลส่วนตัว เปลี่ยนวันเดือนปีเกิด ปกติต้องเปลี่ยนในแอป แต่ปัจจุบันนะครับสามารถทำได้โดยไม่ใช้แอป Instagram เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ เอ็มนะครับ คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ Instagram นะครับ ซึ่ง Instagram นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เราเนี่ยสามารถลงได้ทั้งรูปภาพวิดีโอนะครับ ลงโพสต์ต่างๆได้นะครับ ถ้าเป็นช่วงก่อนเนี่ยจะไม่สามารถลงวิดีโอได้เลยนะครับ ก็จะลงได้แค่รูปภาพเนาะ แต่ว่าฟังก์ชันใหม่นะครับได้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับจากใน Facebook เนาะ Facebook กับ ไอ จี เนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมกันตลอดก็คือเขาจะลิงก์กันนะครับ และในส่วนของการเปลี่ยนชื่อนะครับ ปกติเราจะเปลี่ยนชื่อใน Instagram ใช่ไหมเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัว เปลี่ยนชื่อวันเดือนปีเกิดต่างๆ เราก็จะเปลี่ยนแค่ใน ไอ จี นะครับ ปัจจุบันนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ใน Facebook แล้ว ซึ่ง Facebook นะครับสามารถทำการเปลี่ยนได้ทั้งชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด เปลี่ยนประวัติต่างๆ ได้นะครับทำเหมือนกันเลย ถ้าอยากรู้นะครับว่าเราจะสามารถเปลี่ยนชื่อ Instagram ใน Facebook ยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันเลยครับ โอเคครับ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนประวัตินะครับ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดใน Instagram ทำยังไงดี อยากเปลี่ยนชื่อโดยที่เรานะครับไม่ต้องเข้าแอป Instagram เลยจะทำแบบไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่ะโดยปกตินะครับ Instagram เนี่ยเวลาที่เราจะทำการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนประวัตินะครับ เราก็จะเข้าไปที่โปรไฟล์ตัวเองนะครับ แล้วก็คำว่าแก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อชื่อผู้ใช้สรรพนามคำอธิบายตัวเองได้นะครับ ตรงนี้เลย อันนี้คือแบบเมื่อก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้โดยที่เราไม่ต้องเข้าแอป Instagram ครับ ให้มาตรงนี้ครับ ปัดทิ้งไปเลย มาที่ Facebook นะครับ ไปที่ข้อมูลส่วนตัวครับ ไปที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ไปที่ศูนย์บัญชีนะครับ ตรงนี้เลย นี่นะครับนะครับเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยครับคำว่าโปรไฟล์จะเป็นโปรไฟล์ Instagram แล้วก็ Facebook นะครับอ่ะตรงนี้ ถ้าใครต้องการบัญชีไหนก็เลือกบัญชีนั้นนะครับ วันนี้เอ็มเลือกเป็นตัว Instagram นะครับ กดไปเลยครับ สักครู่นะครับเขาก็จะมีขึ้นคำว่าชื่อชื่อผู้ใช้รูปโปรไฟล์แล้วก็อวตารนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ชื่อตรงนี้นะครับ อ่าเราก็สามารถทำการเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เหมือนใน Instagram เป๊ะๆเลย แต่ว่าเขาก็จะเขียนนะครับ บอกมาว่าตัวนี้เนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนชื่อของคุณได้เพียง สอง ครั้งเท่านั้นภายใน สิบสี่ วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับสามารถเปลี่ยนชื่อใน Facebook ได้ที่ลิงก์กับ Instagram เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นชื่อผู้ใช้นะครับ ตรงนี้เลย ชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อแอดนะครับ อย่างเช่น เขาต้องการค้นหาเรานะครับ เขาก็อาจจะแอดหนึ่ง สอง สาม สี่ จุดๆๆอะไรก็ว่าไปเนาะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะพบผู้คนได้มากมายนะครับ จากการที่เราเปลี่ยนชื่อผู้ใช้หรือว่าชื่อของเราเองนั่นเองครับผู้ชม อ่าแล้วก็จะมีเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ รูปโปรไฟล์ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เหมือนเดิม เปลี่ยนได้เลย แล้วก็อวตารนะครับ อวตารเราก็สามารถสร้างได้นะครับอ่าหากคุณผู้ชมนะครับสนใจที่จะเปลี่ยนชื่อใน Instagram โดยที่ไม่ต้องเข้าแอปนะครับผู้ชมนะครับก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้ใน Facebook นะครับแบบนี้เลย โดยที่เรานะครับเลือกโปรไฟล์เป็น Instagram นะครับก็ลองไปทำตามกันดูเยอะๆนะครับ เห็นไหมครับว่าการเปลี่ยนชื่อใน Instagram ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้ทันทีนะโดยที่เราไม่ต้องใช้แอป Instagram ก็ได้นะครับ ก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ และคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้านนี้เลยครับ จะเป็นร้าน Buffalo อันดับหนึ่งของเมืองไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่าหนึ่งแสนออเดอร์ เรานะครับสามารถเลือกเพศหญิงเพศชายในการมาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ต่างๆได้ และร้านนี้ทำโดยเจ้าของระบบโดยตรงครับ มีประกันว่ายอดไม่ลด ถ้าใครสนใจ Buffalo สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ และตอนนี้เองก็มี YouTube นะครับ จะมีข้อมูลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตัวตนนะครับ การหาเงินแสนแรกล้านแรก เพิ่มไลค์แชร์คอมเมนต์ต่างๆ ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันเยอะๆนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถเข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ